เอาจังซี่ซะ
ว่า
มาหอดบองหอดบอเปิดโอกาสให้น้องลุงเขาเอากันจะไปอย่างเธอ
เออไปสร้างความน้องเกิน
เจ้าต้องไปกับข่อยเด้
ไปใส่พี่
ไปเบิ้งขี้โป้มตีบอลเล่
ขี้โป้มตีบอลเล่อยู่ใส่
เออ
เป็นตาดีแท้เป็นตาอยากไปแท้
อยู่โพดหน้าพอยีมี่
เอาผู้แล้วโพ้นไปไปหน้า
โอ้อีปอบมันเกิดเองบ่มีเพื่อนไว้ ไปน้ำข่อยบ่
ไปกับไปพี่
มากูจะไปซื้อถุงยางกันวัน
เดี๋ยวไปสร้างน้องไปก่อนลาลาสามอีนี่ไปรอดสองบางนั้นไปคา
คุณหนูอยู่นี่มึงอย่าระวังนะล่ำมึงอย่าไปเฮ็ดอย่างเขาเด้อมึงบอกกูมาดีๆเด้อ
คอยมาเด้อล่ะเด้อ
โอเคไป
เขาต้องเตรียมตัวบ่
เขา
รอดสอง
ครับไอ้
ต้องเตรียมโต
บางนั้นไปคา
ครับ
ป้าหำกูจะพาไปบุตรบุรี
เบิ้งเบิ้งเอาน้องแย่ดีๆแล้วล่ะกูสิ
มาจอยมา
มาแม่ก่อนสิพาไปขาพองี้ต้น
พี่ลา บัดนี้เปลี่ยนแผนเด้อบัดนี้ บัดนี้คันมีเอียงขึ้นห้ามปากห้ามเว้าเงียบไว้ได้เงียบไว้เด้อ
เข้าใจแล้วจ้า
พาดมาดีใจครับแต่แม่ บ่คิดว่าคุณหนูผู้สูงศักดิ์เพิ่นสิลงมากระท่อมคนทุกข์คนยาก มาเป็นจังไดก็ตามแต่เมื่อนี้เนี่ยท่านุกีสิลองเปิดอกเปิดใจเว้ากับเพิ่นก่อนนะข้าเทียมเป็นบุญวาสนาท่านุกีสิได้ร่วมกันกับเพิ่น
ทานุกี
เอ้า คุณหนูปตาจาราท่านุกีหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นเด็กๆดื่นๆอย่างสี่นะคุณหนูลงมาหยัง กระท่อมไปแล้วนี่มันอันตรายอีหลีได้ครับคุณหนู
เอากระล่มของความคิดหอดคิดถึงนี่ล่ะปตาจะลาจังนำมา น้ำของตอนมาฝากน้ำได้นี่แม่
มีของมาฝากมาตอนพร้อม
จ้า
คือมาดีทักแน่แท้ ท่านโนกีก็กินเขาลงไปวังเมื่อกี้นี่ คุณหนูครับ
จ้า
มันมีธุระอีหยังกันแน่เนาะครับก็ออกมาเนี่ยเป็นหยัง จะได้เดือนลงมาเด็กๆเดินๆจังสี่
ฟังเด้อปตาจะลาสิเบาสู่ฟัง
ครับ
พี่เอ้ยพี่ โอ้หัวใจปานไฟหอนกินนอนแสนลำบาก อยากน้ำพ่อแม่นั้นขวางกันเผาสกุล
บอกอยู่นี่เพิ่นขัดขวางเรื่องความรัก
จ้า มาทางพี่เนี่ย
ว่าจังไดเนาะวันนี้คุณหนู
หัวใจตั้งว่าบุญ มันอบอุ่นแต่เพียงกาย อบอุ่นได้เนี่ยอบอุ่นแต่เพียงกาย
อ๋อคุณหนู จะเฮ็ดปันนี่ท้อกันคนไม่เห็นไปบอกว่าเศรษฐีท่านโลกีเนี่ยตายแน่นอนเลยเด้ครับ
นี่ยัง บ่มีผู้ใดเห็นได้ล่ะอยู่ใส่ บ่มีจักคนมันเด็กแล้วแม่ ส่วนหัวใจมีปัญหาพ่อแม่นางบ่หวนหู
ว่าจังสันติครับ
จ้า เพิ่นนั่นปูสะพานให้บังเอาใจ ผู้มีมัง มาติยาผู้มั่งคั่งเป็นเคยเจ้าพ่อเศรษฐี
มาติยาคนลำคนรวยท่านโลกีว่ากับหมอสมกันดีอยู่ได้หรอครับ
เอา
คุณหนูจะมาคิดยากหยัง
อย่าเมาจังสันไหมล่ะคันเมาจังสีคนที่ลงมาหาในเครียดเด้ เครียดเด้
โอ้สิบ่ให้ว่าจังสี่สิว่าจังใดกันสั่น
เมาแนวใหม่ตัวเนาะ บ่เห็นดีดอมด้วยเป็นสิรวยก็ตามสั่ง ขวางในคอคือจังกังเม่นหน้าบ่สะอ่อน
บอกอยู่นี่บ่ได้ฮักบ่ได้มากเขา
บ่ได้ฮักแล้วเนาะ
แต่ว่าจังสี่ตั้งแต่ที่แรกเนี่ย เอา
ยังยังอยากอายสมอ
แต่อยากอายนะน้องบ่เคยมีผู้สืบผู้สาวยากเดียว
ใจคิดน้ำอ่อนตอน น้ำแต่พี่ทานุกี คิดน้ำอีหลีเด้คิดน้ำตั้งแต่มือแรกเห็นพุ่นแม่
ย่านแต่ตุ่มแต่ตัวท่านุกีเล่นนี่ซื้อนี่แล้วแม่นบ่แม่
ใจคิดน้ำอ่อนตอน น้ำแต่พี่ทานุกี จนเรื่องมีบ่สำคัญ ว่าแต่ฉันได้มา พอ
บอกว่าเป็นตาอ่อนซ่อนกักเนียที่คุณอุปตาจารา
แม่นตัว
บ่รังเกียจคนทุกคนอยากจังสี่
อืม บ่อยากอายสาแล้ว แนวหัวใจ น้องเป็น ตัง หลักลงปางมาหอดพี่ ขนิ่งอาย บ่าวผู้ดี เออ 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 นอพี่นอ ปตาจะล่าน่ะ
บอกอยู่นี่ทั้งเบิดก็คือปตาจาราบาม่านบอกครับ
แอมจ้าปตาจะล่าแอมมักแอมฮักพี่ตั้งแต่มือแรกเห็นพุ่นเด้
ท่านุกีมาดีอกดีใจคักแน่แท้ที่คุณหนัวบ่ดูถูกคนถูกคนยาก แต่ว่าฟังท่านุกีได้บัดนี้
จ้า
ปตาจาราเอ๋ยท่านุกีคนตำต่อย มันด้อยค่าบรรดาสาเป็นบ่าวว่าบ่เคยมีความหลังต่อผู้ใดพ่อข้าง
เอาก็ดีแล้วตัว
คนทุกคนอยากจังสี่ผู้ใดสิมามากเนาะ
พัตตาจะล่าดี
ลานางเอ้ยผู้สาวสังเมนนาแนวนำกาสกุลตาเม น้องเป็นแนว หงคำอย่ามาทำให้พี่เพ้อ ละเมอบ้าบาบอกควร
บ่ได้เฮ็ดให้เพอได้ล่ะมักอีหลี
เดี๋ยวเบิ่งดูนั่น เดี๋ยวเบิ่งแขนเดี๋ยวเบิ่งขาเดี๋ยวเบิ่งการแต่งเนี่ยแต่งตัวเนี่ยเป็นหยังมันผสมกันเลยเด้
กันอยู่ได้ล่ะเป็นอย่างเดียวนี้
ผิวเจ้านวลดังแป้ง อย่ามากเกลือไก่ต้มตีดมันสิผิดประเพณีพ่อแม่นางสิมาหาย
เพิ่นบ่รู้จักดอกเพิ่นบ่ให้ดอก
หัวใจชายคนนี้ท้าลูกกีบ่อาจไป
เอา
น้องเป็นแนวน้ำใหม่ อายเปรียบใจบักบวบห่างพายเห็นแล้วขะเหล่าเมื่อ ระยะทางแสนห่างเยอะเกินกลัวสิไม่ปองยานจะของอกตมบัดปล่อยใจไปลงกลัว
หักอีหลีได้นี่นะบ่อกตมดอก
เอาจังสี่ซะเนาะ
ว่าจังได
ขอเจียมตัวเจียมลางบ่หมายชมเสน่ห์ห่วง
เอาคือว่าจังสันเดี๋ยวนี้เอาคือว่าจังสัน
ถึงหากนางแม่นทอฟ้า แต่บอกกาสิเอ่ยคำ ในยามนี้
ว่าจังไดว่าหันนี่
คุณหนูปตาจาราครับ
จ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือท่านลูกีเว้าออกไปอะละมันผสมกันจักน้อยเลยได้เดี๋ยวนี้
เอาบ่สมกันจังไดก็นี่เด้ก็ยังลงมาหาอยู่นี่เด้ ก็ยังว่ามักแม่เนาะ มัก
มากแต่มันแมนอยู่แต่ว่าความถึงตุ้มแล้วก็พอเศรษฐีราชันแม่จันท่าถ้าเพิ่นหูนะท่านลูกีนี่ข้อขาดแน่นอนเลยท่านลูกะท่านลูกีบ่เอาหรอกครับ
โอ้ย จะเป็นอยากซ่าเนาะขันเป็นจังสันน่ะปัตตาจะล่าหนีไปแต่งการแต่งงานก็ได้ก็สันน่ะอือ
เอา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 อย่าว่าจังสั่นพอ คุณหนูปตาจะล่ากระไดเนาะ ท่านลูกีก็ล่องใจเด่นไปซื้อค่าเทียมเป็นคุณหนูมาตบมาตัวท่านลูกีสันเด้
อีหลีบ่
กษัตริย์นะท่านลูกียินดีที่จะหากับคุณหนูปตาจะล่าว่าแต่อย่าต้มอย่าตัวท่านลูกีให้ดีใจเด่นไปซื้อกับพ่อแล้ว
ปัตตาจะล่าบ่ได้ตัวดอกปัตตาจะล่าน่ะหักพิธานุกีโดยความจริงใจ บ่ต้องเป็นห่วงเด้อยังบ่ทันได้มือใส่ไว้เนื้อเสื้อใจ เอียงเอียงหูมาแล้วปัตตาจะล่าสิบอกไกลๆ
เอียงหูมา
อืม
สิเฮ็ดหยังน้อบัดนี้
โอ้ย
เฮ็ดปันนี้เล่นติคุณหนูอย่าดิ
เสื้อใจไปบ่เนี่ยเสื้อ เสื้อไปเสื้อไป
ก็สิได้เสียใจแล้วบัดนี้เนาะเฮ็ดปันนี้
เอ้า ไอ้หยังบ่เนี่ย
เสียงผู้ใดให้มาแต่ทางใด เอ้า ไอ้ต้นคือมาทางสภาพนั่นล่ะแม่บัดนี้
อ้าวมันไห้เสียอกเสียใจแท้เดี๋ยวนี้แม่
กูแสบดาก
อย่าให้
มันคือตัวกู
บอกไปอย่าให้
กูว่ามันผู้ยิ่งหำไงก็กูอีกแหละ
เออกะกะแต่กะเทยนะเฮ็ดขวาสมือนี่นะ อับบอกว่าอย่าให้กูสิยันไปนี่ได้ล่ะ
กูที่ให้กูเลียใจกู
สิเศร้าว่าเศร้า
มึงเป็นอย่างคือตัวกูแท็กซี่
ตัวเจ้าตรงไหนพี่
ที่แรกกูกูอยู่ทางเทิงเอาแปลมากกูคืออยู่ทางใต้บัดนี้เอา
เอาเจ้าข้างมาผู้ใดแข็งซ่าเป็นเมียเนาะ
กูสับสนทั้งเพศเลยบัดเนี่ย
เอออย่าให้ไปรับผิดชอบเอาดอก
โอ้ยท่านกกี่เอ้ยมึงได้พี่อายแล้วล่ะ
คือว่าจังสั่นอยู่นี่ต้น
มันชีกู
คือว่าพี่ไอ้
<laughs> เจ้าไปป้าไทยแนวไหน
กูเห็นสู้หอมกันว่างันสู้ได้กันไป
ผมกันอยู่ใสอยู่นี่เจ้าโง่ไปทั่วเนาะ
อันสู้หอมกันนะสู้ใส่ถุงยางบอ
ว่าจะกระบ้าไปทั่ว
กูย่านมีลูกเนาะ อุ้ยพ่อบักหำ
พ่อบักขามเออพ่อบักขามกับพ่อสนะ
โอ้ยโบุ
พ่อแม่มันอย่างคือคิ้วโกงแต่ว่า
เยต้น
เป็นอย่างพี่นาง
เอต้น
ว่าจังใดคุณดู
ปัตตาจะล่าน่ะบกกลับหออาดได้มื้อนี่
ไว้บอกกลับจังใดพอเศรษฐีเสียวมึงข่อยตายพุทธี
บอบอบอมันเดือกแล้วมันเป็นตาย่านปัตตาจะล่าขอนอนอยู่นี่ในเด้อนอนน้ำพิธานุกีนี่แหม่
ไม่ เอาสินอนอยู่นี่สิจอย
เออให้ข่อยนอนน้ำเจ้าอีกจะขึ้นแน่
กูที่เจ็บดากรอบสองแต่นอบัดนี้
น้อยต้นเนาะ
ห่วยอดเอา
ให้เพิ่นนอนอยู่กับต้อมน้ำเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าความสีแจ้งต้องไปจากกระท่อมเด้อ
จ้า
มาพี่อายโอ้ผัว
จะสั่นนะเดี๋ยวท่านนังกีสิไปใจที่รับที่นอนในเด้อคุณลุงปตาจะได้
มามา ไม่ยังแย่ต้อยเจ้าได้สำเร็จความใคร่ไป
ขอบคุณหลายๆจ้า
บักน้อยๆมันหลอกกูบางทีปัวมันเราอีหลอยทางด่ากู
เจ้าบ่สลาดคือข่อยเนาะ
มาถอดจอยก็มันกำลังเลือน
ด้วยใจเพียนบ่เปลี่ยนเปลี่ยน
ชีวิตกู
พาวินไฟมโนหวังขันติยังก็คงทนเปี่ยมกะมนเสมอเขา โอ้ ผู้ฟังเอ้ยจิตใจเบาแนวตูมือคุ้มสติบ่ไหววันนี้ พ่อหลวงพ่อบุญพัง คือสวรรค์สุดสันฟ้ามันเคยท่าได้ฝ่าฟัน หลายปีมาแต่โนบทาน ข้ามากาวบูชาคุณบางที่จนหัวหมุน ย้อนหมู่บ้านมันคอยรอไม่ แต่กระท่อมสติใด บ่ไหวเอียงดอกลมเท้า ปรากฏว่า บ่พอเขาพอเรื่องเล่าพันทนปานมนฟ้ามาเป่าหู กลัวสิหอดมือนี้ ขั้นใจถอยก็คงหายสื่อคงตายจากวงการตั้งแต่นานดอกไปแล้ว ชนะพล มนต์สวรรค์ คือพรแก้วบ่ลืมคุณผู้เกื้อกอง บารมีหลวงพ่อเทพในใจของลูกเต่า พระคุณเจ้าสิบ่ลืม บูชาไว้ ลูกวัดเตย